เอกกี้ ซี ยู สวัสดีครับ ฮะ
เปรี้ยวออกให้ลูกกัน
บูบูจะทำอะไรจะอะไรอะไร ออกยัง
ออกแล้ว นี่ตอนหด
ปิดปิดเลย
เมื่อกี้นี่
ดูใคร
สองศอกเลยอ่ะ
ดูใคร
ดูตู้พาเจ้าแหละ
ไอ้ตันตันตัน
ดูกัปตัน
เออ
ดูกัปตันยาวสองคืบเลยอ่ะ
ไหน
ดูสิในนี้นะดู
เดี๋ยวดูพ่อดูให้ไม่เป็นไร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 
หนูจับปิงออกเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูตรงไหนเมื่อกี้
นี่ฝั่งโน้น
พอพอพอไหม
แถวนี้แถวนี้นี่
นะ
ลูกบอกว่าพอพอพอ
รอยเลือดออกอ่ะ
ลูกบอกว่าพอพอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลูกบอกว่าพอพอตั้งนานขึ้นมาตั้งนานแล้ว
กลัวเหรอกลัวเหรอ
เออ
ปิงเกาะนะ
ลุงบอกว่าพอพอตั้งนาน
เมื่อกี้ยาวเท่าแขนศอกน้อง
เหรอ
มาดูในช่องโกไล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอไปดูให้ก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน ขอดูลับๆก่อน มีอีกไหม
ฟันครับผมปิงไอ้ตัน
ขอดูก่อน
ขึ้นมาตันตันขึ้นมาตันขึ้นมา
โน่นโน่นอีกคนนึงอ่ะไม่ใช่เกาะหามหรือเปล่าน่ะ ไปดูดิ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะอีกที
ไหนไหน ต่อไปเลิกเล่นได้แล้วลูกน้ำเข้าใจไหม โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ล็อก โอเค
เกาะร้องไห้
ตกใจตกใจ โอเคนะ ฮะ เห็นไหมทีนี้บอกว่าอย่าเล่นน้ำแบบนี้อย่าแช่เพราะว่า ปิงมันเกาะ
ไงเปล่าในโซ่ดิ
ตกใจไหมมันกัดตรงนั้นจริง นี่เหรอ นี่เหรออย่าเอาอย่างนี้เลยเหรอ
แม่ทำตัวไม่ถูกโดดไปโดดมา
เหรอ
ยาวเลยเหรอยาวเหยียดเลยเหรอ มันยาวจากตรงไหนไปไหน
ไปดูในช่อง
ไหนรอยอ่ะ ยังไม่ได้
น่าจะเกาะยังไม่ได้กัด
ยังไม่ได้กัดแค่เกาะ
เกาะเขาเกาะเฉยๆลูกเขาเกาะเฉย
เฉย
งั้นดึงออกไม่ได้หรอก
ๆไปไม่เป็นไรไม่ต้องขยี้ตาไปไปอาบน้ำทีนี้ไป
ปิงเกาะ
ชีวิตทัน ดึงออกให้ทัน
ไม่เป็นไร ไป พี่บูจัดการให้แล้วไม่เป็นไรพี่บูจัดการให้แล้วนี่
มีรอยไหม
นี่รอยจะดูดนี่
เออมันกำลังจะดูดเนี่ย
นี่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 โอ้โห
ยาวกัดจากตรงนี้ไปนี่เลยเหรอ
โอ้อันตรายนะนี่
นี่เหรอยาวยืดยืดขนาดนั้นเลยเหรอ
มาดูในช่องโกไลท์
มันอยู่
จริงเหรอ
ตรงนี้แล้วก็ตัวมันมาอยู่
ไปลูกพาน้องไปอาบน้ำเลยแล้วไป
ตอนมัน
พากันไปอาบน้ำลูกไป
ตั้งแต่ตรงนี้ยาวลงมา
ไม่เป็นไรมันยังไม่กัด
ยาวเป็น
หนูนี่จับ
แล้วบัว
หนูจับดึงออกมาเลย
แล้วบัว เป็นไรไหมล่ะ เจียล่ะเจีย ดูดิมาดูดิ
เออ
มาดูดิ
มาดูดิ
นั่นอะไรดำๆ
ดูดิ
ไม่มี
ไม่เป็นไร
ไหนวะ
มันเข้าจูนะ
มันเข้าหำนะ
ดูว่าดูดู
คือจะไปแก้
พี่ดู
กางเกง
ไอ้จัน
ลูกหลานทำไมเดี๋ยวดูให้
จะดูดดูมันเกาะเออ
เป็นไรไหมนี่
ดีนะ
ทำไมทำไมเจ้าทำไมไม่ทำลายปิงน่ะ
อืมเอาไป
ยาวยาวมากเลย
ไปพากันไปอาบน้ำได้แล้วไป
ยาวมากเลย
ไปบูพาน้องไปอาบน้ำลูกไปพอแล้ว
นี่มาดูมาดู
ไปลูกไป ไปอาบน้ำไปไม่ร้องละไปไปอาบน้ำไป พากันอาบน้ำเปลี่ยนชุดเด้อเปิดน้ำใส่ห้องน้ำด้วยเด้อ อาบตรงข้างนอกก็ได้ลูกไป
ยาว
เออ
ยาวเลยเนาะ
โอ้โห
นี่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 
เมียเจ้านะเอาไฟแช็กลน
นี่ไหน
ฮะ ไฟแช็กหล่นพุงลูก
เอาไฟแช็กลน
เออ
โอ้ย
นี่
จริงเหรอเธอ
คิดได้ยังไง
ดู เมียเจ้า
ฮะ
เห็นไหม
อ้าว
ไหน
ก็จะจุด
โอ
จุด้จึกจุดจึกจุดจึกอยู่กับลูก
อุ้ยยืดเลย
เมียเจ้านะเอาไฟแช็กลนลูก
ยา
ก็บอกอะไรยาวสองเมตรอ่ะ
ค่อยไม่รู้จะสงสารลูกเรื่องหัวเราะ
ลูกเจ้าทำไม
หา
ลูกเจ้าจะเจ็บ
หาแอลกอฮอล์ก็หาไม่เจอทุกทีจะอยู่นี่เออไม่ได้เอามาไว้อยู่
เออ
หนูรู้แอลกอฮอล์อยู่ไหนอ่ะ
บ้านลืม
ลูกเกือบตายปิ้งเกือบไม่
แล้วเจ้าทำไง
เอาเหล้าขาวเทใส่
เป็นไร
อ่ะ
มันไม่ทันแล้วคือมันมีไฟแช็กในมือใช่ไหม
ใช่
เผาเลย
จะจุด
กะว่าเผาปิงหรือเผาลูก
เขาลูก
ปิ้ง
ลูกก็ยืน
เราก็กำลังทำคลิปข่าวดีอยู่
ลูก โอ้
ลูก
ใน เอฟ ซีหมดเลย
ลูกก็ยืนนิ่งอยู่ให้แม่เผา
เออ
น้อง กัปตัน
เออ
ร้องไห้ไปโน่นเลย
เออไปลูกไปพาน้องไปอาบน้ำลูกไปบูไป
ช่วยช่วยปลอบทุ่มปลอบใจเลย
พาลูกไปอาบน้ำไปลูกไป
นี่เราจะ
พาน้องไป
ค่อยบอ
ปล่อย
อาบน้ำ
กว่า
ปล่อยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนาะ
เจ้าจะเอาเจ้าจะเอาไฟแช็ก
หืม
เออ
โอ้ยไม่เอาเลย
ฮะ
เออเออพวกเราพวกพวก
เราก็ไปลงคลองอย่าลงสระคอยนี่เอาลงคลองพี่ได้
เออ
น้ำคลองคอยได้
เออ
เอาไปลงธรรมชาติทั้งคลองพี่อย่าไปลงสระ
ไปอะลูกเจ้าจะกูจี้จะเดีย
ปล่อย
อย่าข้ามมันข้ามมันปล่อยไป
ไปไปไป ไปไปไปเอา
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเถอะ
เออ
เออ
มันมัน
จริงๆเขาก็ ไม่เกี่ยวอะไรกันหรอกเขาก็หากินของเขานั่นแหละ
เด็กมันเล่นน้ำรู้เรื่องอ่ะ
เออ
คือน้องแบบว่าน่าเด็กที่สุดแล้ว
แล้วแล้ว แล้วแล้วใครจะจับล่ะบัดนี้นี่ ลูกพี่เจ้าสิจับอยู่บ่
ผมจะกินด้วยนะ
หาจับกินเลยบ่ โอ้พี่ผมโหดเถอะวะ
เฮ้ย
เอาลองเบิ่งดู ผมให้โคกสองขวด
โอ้ย
โอ้ย ไปลูกไปไปดูลูกไปสำรวจอีกสักรอบดิเธอ
ทำให้ลูกชายก่อน
อ๋อมีออเดอร์บ่
นี่
ออเดอร์กับลูกชาย
พี่เอกกี้ต้องเข้ามาดูในของโกโกไลท์นะ
อ๋อ ใช่เหรอ
ได้เห็นมันยืดยาวสอง
โอเคนะ
อ๋อย
เมตร
เกิดเหตุการณ์ไม่คาด
แถมเห็น
อ
ฝันครับผมฝากไว้ตรงนี้สวัสดีครับ
แม่กระโดดรถเต้นทำอะไรไม่ถูก
เหรอ
แล้วก็เห็นช็อตเอาไฟลนลูก
โอ้ มีช็อตเอาไฟรุ่นรุ่น โอ้ย เอฟ ซี เออ ก็ ถือว่าเป็นคำเตือนที่ต่อไปเราบอกว่าอย่าเล่นน้ำนะ
เออ
มันก็จะง่ายขึ้น
เขาถึงจะฟังเนาะ
เออเขาจะฟัง
ไอ้
ถามว่าเราก็สงสารลูกไหมเราก็สงสารเราก็หัวเราะคือสงสารปนหัวเราะมันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะใช่ไหมเออ
ดีตรงที่มันยังไม่ดูดเนาะ
บอกตันตันตันขึ้นมาตันขึ้นมาตันขึ้นมาตันบอกขึ้นมาไม่ฟัง
เออใช่ใช่ เออ เราเรียกขึ้นบอกอย่าเล่นน้ำนะลูกเออขอแป๊บนึงอ่ะ อย่าเล่นน้ำนะแป๊บนึงอะไรแบบนี้นะ
ปิดตาด้วยจะรู้ปิงลูก
ใครผิดตา
ลูกเอาแม่ก็บอกว่าปิดตา
อย่าดู อย่าดู
เออ
ปิดตาจะรู้ปิง ปิงมันไปยืน
ป้าเดป้าเดชอบใจมากเลยป้าเด
ไม่ใช่ค่อยทหารไปเฮ้ยอะไรดำๆว่ะปิงเกาะลูกเจ้า
อ๋อ
แม่ก็บอกให้ยืนตรงนี้ให้ปิดตา
เออ
เขาก็ปิดปิดแล้วเขาก็ดูปิงมันไปกิน
เออ โอ้
โอ้ยค่อยยิ่งกลัวปิงเด้อค่อยไม่ได้เข้าใกล้เด้อ
บ่
ตอนมันยืดน่ากลัวจริงๆกลัว
น้องปอนกลัวไหมล่ะ บ่ นึก
ต้องเข้าไปดูนะ
นึกว่าไม่กลัวทำไมไม่ช่วยหลานอ่ะนะ
ค่อยเลยขี้กลัวเด้อปิงนะค่อยไม่ได้ไปเข้าใกล้พวกเจ้าเด้
<laughs> เออ
ทีแรกผมก็จะหยิบออกแล้ว
อปานไปโลด
ฮะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้คิด
โอ้
ผมมาผมก็เลยจะหยิบออกเมื่อกี้
อ๋อ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อะไรนะ
<laughs> ฮะ ก้าวบอกว่าก้าวจะหยิบออกแต่ ก็เลยไม่ได้หยิบ แค่คิดก็โอเคแล้วแหละขอบคุณ <laughs> โอ้ยลูกลูกร้องไห้เกือบช็อก เอฟ ซี เอ้า ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผม
อีกาหุ่ง เสียนหุ่งเด้
ขอบคุณหลายๆที่รับชมครับสวัสดีครับพี่น้องเป็นตาญาติหลาย
ก็นะอี